เมื่อแม่ผัวถูกลูกสะใภ้รังแกมาหลายปี ใครจะคิดว่าวันหนึ่งแม่ผัวคนนี้จะลุกขึ้นล้างแค้นด้วยวิธีที่ทั้งบ้านต้องสะเทือน คำถามคือ เธอทนได้อย่างไร และเธอทำอะไรที่เปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล เรื่องราวที่สะเทือนอารมณ์ที่สุดแห่งปี คุณจะลืมหายใจเมื่อถึงตอนจบ เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะ ในครัวเก่าๆมีเพียงแสงไฟจากหลอดนีออนสลัวสลัว กลิ่นน้ำมันไม่ลอยคลุ้ง และเสียงกระทะกระทบตะหลิวจากมือของแม่สมพร หญิงชราวัย 63 ปี ซูบผอม หลังโก่ง ตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า กำลังยืนหุงข้าว ล้างจาน ทั้งที่หัวเข่าแทบยืนไม่ไหว ด้านหลังเธอ แยม ลูกสะใภ้สาว หน้าคมผิวขาว ยืนกอดอกจ้องแม่สามีด้วยสายตาเหยียดหยาม แม่จะเสร็จเมื่อไร เสียงห้วนแหลมบาดหู แม่สมพรสะดุ้งเล็กน้อย ยิ้มจางๆ ตอบด้วยเสียงแผ่วเบา อีกนิดเดียวจะลูก แยมกรอกตา แล้วเดินจากไปพร้อมเสียงกระแทกส้นรองเท้า บ้านทั้งหลังเงียบงัน แต่ในใจแม่สมพร กลับร้อนระอุเหมือนเปลวไฟ 3 ปีเต็มที่แยมแต่งเข้าบ้าน 3 ปีที่แม่สมพรไม่มีแม้แต่วันที่ได้พัก เธอถูกบังคับให้ทำงานบ้านทุกวัน ไม่ได้รับความเคารพจากลูกสะใภ้แม้แต่น้อย เสื้อผ้าแม่สมพรถูกราดน้ำยาฟอกขาวจนเป็นรู กับข้าวที่เธอทำถูกเทลงพื้น ตู้เสื้อผ้าถูกค้นกระจุย เงินเบี้ยยังชีพหายเป็นประจำ แต่เธอไม่เคยพูด ไม่เคยโวยวาย เพราะเธออดทน แต่เย็นวันหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังจะยกแกงส้มร้อนๆไปเสิร์ฟ แยมกลับเดินเข้ามา ชนเธอจนหม้อร้อนๆร่วงลงบนเท้าแม่สมพร น้ำแกงเดือดร้อนจัดไหลราดฝ่าเท้าเหี่ยวย่น แม่สมพรทรุดลงกับพื้น ร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวด แยมเพียงหัวเราะ แล้วถ่ายคลิปเธอไว้ พร้อมโพสต์ลงโซเชียล เขียนแคปชั่นว่า แม่ผัวเล่นใหญ่แกล้งเจ็บโชว์อีกละ ภาพนั้นถูกแชร์ไปทั่วหมู่บ้าน แม่สมพรนั่งเงียบอยู่หน้าบ้านทั้งคืน ฝนตก เท้าเปื่อย หัวใจเธอก็เปื่อยไม่แพ้กัน เช้าวันรุ่งขึ้น ไม่มีใครเห็นแม่สมพรอีกเลย บ้านเงียบ แยมเดินลงมาอย่างหงุดหงิด มองหาข้าวเช้า แต่ครัวว่างเปล่า เธอเปิดตู้ ไม่มีข้าว ไม่มีไข่ ไม่มีแกง ไม่มีแม้แต่เสียงของแม่สมพร แต่บนโต๊ะมีเพียงจดหมายฉบับหนึ่ง วางคู่กับสมุดบัญชีธนาคาร มือแยมสั่นเล็กน้อย เธอเปิดจดหมายอ่านด้วยคิ้วขมวด ถึงแยม แม่ขอโทษที่เคยเงียบ แม่ขอโทษที่ไม่เคยตอบโต้ แต่แม่ไม่ได้โง่ แม่เห็นทุกอย่าง และแม่เก็บทุกอย่างไว้ ทั้งบันทึก ทั้งคลิปเสียง ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดในครัว แม่ส่งมันให้ตำรวจแล้ว พร้อมกับบันทึกพินัยกรรมใหม่ บ้านหลังนี้ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป แยมหน้าซีดเผือด เธอเปิดสมุดบัญชี ยอดเงินหลักแสนหายไปหมด มีการถอนเงินเมื่อวานโดยแม่สมพร ทันใดนั้น เสียงรถตำรวจก็ดังมาจากหน้าบ้าน แยมหันไปมองอย่างตื่นตระหนก และพบว่าแม่สมพร ยืนอยู่กับตำรวจ พร้อมใบหน้าเรียบเฉย และสายตาที่เยือกเย็นกว่าครั้งไหนๆในชีวิตของเธอ แยมยืนแข็ง เหมือนถูกสาปให้เป็นหิน เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลัง ตำรวจสองนายเดินเข้ามา ใบหน้าขึงขัง หนึ่งในนั้นถือหมายจับในมือ คุณแยมเราขอเชิญตัวไปสอบสวนเรื่องการทำร้ายร่างกาย และการล่วงละเมิดผู้สูงอายุ แยมตะโกนเสียงหลง ฉันไม่ได้ทำ แม่มันใส่ร้าย แม่สมพรไม่พูด เพียงยื่นแฟลชไดรฟ์ให้ตำรวจ ในนั้นมีคลิปทั้งหมดค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เธอเข้ามาในบ้านหลังนี้ เสียงแยมสั่นเครือ แม่ ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้ แม่สมพรยิ้มบางๆ แต่แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บลึก เพราะแม่เชื่อในกรรม แต่แม่ก็ไม่ใช่พระ แม่เจ็บ และแม่ต้องการความยุติธรรม เสียงกุญแจมือคลิกเข้ากับข้อมือของแยม เธอกรีดร้อง ดิ้น แต่ไร้ประโยชน์ เพื่อนบ้านเริ่มทยอยออกมายืนดู บางคนกระซิบ บางคนอ้าปากค้าง ไม่มีใครคาดคิดว่าแม่สมพร จะลุกขึ้นล้างแค้นได้รุนแรงขนาดนี้ รถตำรวจค่อยๆเคลื่อนออกจากบ้าน พร้อมเสียงร้องไห้ของแยมที่ดังก้องจากภายใน แม่สมพรยืนมองเงียบๆ ลมพัดเบาๆผ่านเส้นผมสีขาวของเธอ มือเหี่ยวย่นกำแน่น แววตาเธอไม่ได้สะใจ แต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า และความว่างเปล่า เสียงใบไม้ไหวดังแผ่วเบา ประตูบ้านปิดลงช้าๆ แต่ในใจของแม่สมพร มันไม่เงียบอีกต่อไปแล้ว เธอไม่ใช่เหยื่ออีกแล้ว เธอคือผู้หญิงที่ลุกขึ้นจากเถ้าถ่าน และเผาความอยุติธรรมด้วยมือของตัวเอง แม่สมพรเดินกลับเข้าบ้าน ทุกฝีก้าวช้าแต่มั่นคง เธอมองรอบบ้าน ที่เคยเป็นเหมือนคุก ที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด บัดนี้ บ้านหลังนี้กลายเป็นที่ของเธอจริง ไม้ยมก เธอเปิดหน้าต่าง แสงแดดอ่อนยามสายส่องลอดเข้ามา อุ่น และสงบ บนฝาผนัง ยังมีรอยขีดข่วน จากครั้งที่แยมขว้างจานใส่ ใต้โต๊ะยังมีเศษกระเบื้องแตกที่เธอลืมกวาด ทุกซอกมุม คือร่องรอยของความอดทน แต่ตอนนี้คือร่องรอยของชัยชนะ เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น แม่สมพรรับสายด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะฉันคือแม่ของต้น เสียงปลายสายเป็นของนักสังคมสงเคราะห์ ถามไทย และแสดงความห่วงใย แม่สมพรตอบทุกคำ ด้วยเสียงมั่นใจ ไม่หวาดกลัว ไม่หลบสายตา เมื่อวางสาย เธอเดินไปหน้าหิ้งพระ จุดธูป3 ดอก มือสั่นเล็กน้อย แต่น้ำตากลับไม่ไหลอีกแล้ว ลูกเอ๋ย แม่ให้อภัยเธอแล้ว แต่แม่ไม่ลืม และแม่จะไม่เงียบอีกต่อไป ภาพถ่ายของลูกชายวางอยู่ข้างๆ ชายหนุ่มที่เธอรักสุดหัวใจ แต่กลับเลือกจะปิดตา ต่อความทุกข์ของแม่ เขาเลือกผู้หญิงผิด แอละทิ้งแม่ไว้ในเงามืด แม่สมพรเอื้อมมือ หยิบภาพถ่าย แล้วเก็บใส่ลิ้นชัก พอแล้ว แม่จะอยู่เพื่อตัวแม่เอง นอกบ้าน เสียงเด็กหัวเราะวิ่งเล่น แสงแดดทาบพื้น ต้นไม้ที่เคยแห้งเหี่ยวเริ่มแตกยอดเขียว แม่สมพรยิ้ม ลมหายใจลึกครั้งแรกในรอบหลายปี เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกต่อไป เธอคือแม่ คือหญิงชรา คือคนที่โลกเคยเหยียบย่ำ แต่วันนี้เธอลุกขึ้น ด้วยศักดิ์ศรี และหัวใจที่ไม่มีใครทำลายได้อีกแล้ว วันต่อมา แม่สมพรตื่นแต่เช้า เธอจุดไฟหุงข้าว ไม่ใช่เพื่อลูกไม่ใช่เพื่อบ้าน แต่เพื่อตัวเอง กลิ่นข้าวสุกหอมอบอวลไปทั่วครัว มือเหี่ยวย่นตักข้าวใส่ปิ่นโต เตรียมไปวัดใกล้บ้าน สิ่งที่เธอไม่ได้ทำมานานหลายปี ระหว่างทาง เพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินมาทัก ป้าสมพร แข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะ เธอยิ้ม พยักหน้า ก็เพิ่งได้หายใจโล่งๆนะจ๊ะ อีกคนวิ่งตามหลัง เด็กหญิงตัวเล็ก ยื่นดอกไม้ย่าให้ คุณยายใจดีไหม เด็กถามพร้อมแววตาไร้เดียงสา แม่สมพรหัวเราะ ยายก็แค่คนธรรมดา ที่เคยกลัว แต่ตอนนี้ไม่กลัวอีกแล้ว เธอมองท้องฟ้า ไร้เมฆดำ มีเพียงแสงแดดสว่างจ้า หัวใจของหญิงชรา ที่เคยหม่นเศร้า เริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แม้แผลในใจจะยังอยู่ แต่เธอก็เรียนรู้แล้ว ว่าเธอไม่จำเป็นต้องอดทนกับความอยุติธรรม ความเงียบของเธอในวันวาน กลายเป็นเสียงแห่งความกล้าในวันนี้ และบ้านหลังนี้จะไม่มีเสียงร้องไห้อีกต่อไป มีเพียงเสียงหัวเราะและสายลมอ่อนที่พัดผ่าน เสียงที่บอกกับเธอเบาๆว่า เธอชนะแล้ว ด้วยศักดิ์ศรีและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้อีกต่อไป บ่ายวันนั้น แม่สมพรเดินกลับบ้าน พร้อมกับดอกไม้จันทน์ในมือ ไม่ใช่เพื่อไว้อาลัยใคร แต่เพื่อวางไว้หน้ารูปพ่อของลูก ผู้จากไปนานแล้ว พ่อ ลูกของเราผิดพลาด แต่แม่ให้อภัยแล้ว แม่ไม่โกรธเขาอีก แต่แม่จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายแม่อีกเหมือนวันก่อน เสียงลมหายใจของเธอสงบ นิ่ง เหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากแน่นในดิน เมื่อเธอก้าวเข้าบ้าน ห้องที่เคยมีแต่คำด่าทอ กลับมีเพียงความเงียบ แต่เป็นความเงียบที่อบอุ่น เธอเริ่มจัดบ้านใหม่ เก็บจานแตก ล้างม่านเก่า เช็ดกระจกที่ฝุ่นจับจนมองไม่เห็นเงา มือเหี่ยวย่นเช็ดไป หัวใจก็ปลอดโปร่งขึ้นเรื่อยๆ ห้องรับแขกถูกเปลี่ยนเป็นห้องอ่านหนังสือ เธอนำพระไตรปิฎกเล่มหนา วางไว้บนโต๊ะ พร้อมพวงมาลัยดอกมะลิ แม่สมพรตัดสินใจ จะเริ่มเรียนรู้ในวัยที่ใครหลายคนบอกว่าช้าเกินไป แต่สำหรับเธอ มันเพิ่งเริ่มต้น เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น เบอร์ที่ไม่คุ้นตาปรากฏบนหน้าจอ เธอลังเล แต่ก็กดรับสาย แม่ ผม ต้นเอง เสียงชายหนุ่มปลายสายสั่นเครือ แม่สมพรนิ่งไปชั่วครู่ มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเล็กน้อย เธอเงียบ แต่อีกฝั่งพูดต่อ ผมรู้หมดแล้วแม่ ผมดูคลิปดูทุกอย่าง ผมขอโทษแม่ แม่สมพรหลับตา น้ำตากลอเบ้า แต่เธอไม่ร้องไห้ แม่ไม่ต้องการคำขอโทษหรอกต้น แม่ต้องการแค่ให้ลูกลืมตาดูความจริงเสียที ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วจึงตอบกลับด้วยเสียงอ่อนแรง แม่ ผมอยากกลับบ้าน ผมอยากเริ่มใหม่กับแม่ แม่สมพรยิ้ม น้ำตาไหลช้าๆบนแก้มเหี่ยวย่น เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดกำลังตกกระทบทุ่งนาเบื้องหลังบ้าน เธอพูดช้าๆ แต่นุ่มนวล ลูกจะกลับมาเมื่อไรก็ได้ บ้านหลังนี้ยังมีที่ให้ลูกเสมอ ปลายสายเงียบงัน มีเพียงเสียงลอมาหายใจหนักใจหนัก เหมือนคนกำลังกลั้นน้ำตา แม่สมพรวางสายช้าๆ เธอเดินไปเปิดหน้าต่าง ลมเย็นพัดเข้ามา กลิ่นหญ้าหลังฝนลอยมาแตะจมูก เธอยืนอยู่นิ่ง ไม้ยมก มองฟ้า เหมือนกำลังฝากความหวังไปกับสายลม วันรุ่งขึ้น ช่วงเย็น เสียงจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดหน้าบ้าน แม่สมพรเดินออกมาดู ชายหนุ่มในชุดเชิ้ตยับยุยี่ ยืนอยู่ตรงหน้าบ้าน ใบหน้าขาวซูบเซียว ดวงตาแดงกล่ำ แม่ เสียงของต้นเบา เหมือนคนไม่กล้าพูด แม่สมพรยืนนิ่ง มองลูกชาย คนที่ครั้งหนึ่งเคยทิ้งเธอไปเพื่อความรักผิดๆ เธอเดินเข้าไปใกล้ มือเรียวเหี่ยวยกขึ้น ต้นหลับตา เหมือนรอการตบหน้า แต่สิ่งที่เขาได้รับ คืออ้อมกอดอบอุ่นจากแม่ กลับบ้านเถอะลูก แม่ไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว ต้นกอดแม่แน่น น้ำตาไหลเปื้อนไหลเสื้อของแม่ เขาไม่พูดอะไร เพราะไม่มีคำไหน จะสื่อความรู้สึกผิดได้หมด พวกเขานั่งลงหน้าบ้าน เงียบ แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แม่สมพรลูบหัวลูกชายเบาๆ สายตาเธออ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยแผลเก่า แม่เจ็บ แต่แม่ยังมีหัวใจ และแม่เลือกที่จะรัก ต้นเงยหน้ามองแม่ แล้วพยักหน้าช้าๆ แม่ครับ ต่อไปนี้ ผมมาจะปกป้องแม่เอง แม่สมพรยิ้มทั้งน้ำตา หัวใจที่เคยแตกสลายกำลังถูกประสานอีกครั้ง ด้วยความรักแท้จากลูกแท้ๆของเธอเอง แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องผ่านกิ่งไม้ ลำแสงสีทองอบอุ่นกระทบบนใบหน้าทั้งสองคน แม่สมพรกับลูกชาย นั่งเคียงกัน เหมือนวันเก่าๆ หลังจากกินข้าวเย็นด้วยกัน ต้นช่วยแม่ล้างจาน เงียบๆ แต่เต็มไปด้วยความใส่ใจ แม่สมพรไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นลูกชายล้างจานข้างๆเธออีกครั้ง แม่ ต้นพูดขึ้นเบาๆ แย่ม เธอคงโดนโทษหนักใช่ไหม แม่สมพรเงียบไปครู่หนึ่ง เสียงน้ำจากก๊อกดังเป็นจังหวะ เธอตอบโดยไม่หันไปมองลูก แม่ไม่เกลียดเธอหรอกนะต้น แต่แม่ไม่ให้อภัยความร้ายที่เธอทำ แม่ปล่อยเธอให้กฎหมายจัดการ ต้นพยักหน้าช้าๆ น้ำเสียงสั่นเครือ แม่ ผมผิดเองที่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเลยเถิด ผมไม่ควรเลือกความรัก แล้วละทิ้งแม่ไว้กับความเจ็บปวด แม่สมพรยิ้มจางๆ เช็ดจานสุดท้าย แล้วหันไปจับมือลูกชาย บางครั้ง คนเราต้องล้ม เพื่อมองเห็นว่าใครอยู่ข้างหลังเรา แม่ดีใจที่ลูกล้ม แต่ลุกขึ้นกลับมาได้ ต้นก้มหน้าลง จูบมือแม่เบาๆ น้ำตาของลูกผู้ชายไหลลงมาเงียบๆ แต่ความเสียใจได้กลายเป็นพลังขององค์การเริ่มต้นใหม่ คืนนั้น บ้านหลังเก่าเงียบสงบ แสงไฟสีอุ่นในห้องครัวยังเปิดอยู่ ข้างๆเตียงแม่สมพร มีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ ภายในกล่องคือภาพถ่ายเก่าของครอบครัว สมัยยังมีรอยยิ้มจริงๆ แม่สมพรปิดกล่อง เก็บไว้ใต้หมอน เธอหลับตาลงอย่างสงบ พร้อมเสียงลมหายใจของลูกชาย ที่นอนหลับอยู่ห้องถัดไป ในความเงียบของค่ำคืน ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีคำดูถูก ไม่มีน้ำตาจากความเจ็บปวด มีเพียงความรักที่ค่อยๆฟื้นกลับมา เหมือนต้นไม้ที่แตกใบใหม่ หลังพายุผ่านพ้นไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนส่องผ่านม่านบาง แม่สมพรลืมตาช้าๆ เธอลุกขึ้นนั่ง รู้สึกถึงความสดชื่นที่ไม่ได้สัมผัสมานาน เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วอยู่หน้าบ้าน กลิ่นข้าวสุกลอยมาแตะจมูก แปลก วันนี้ไม่ใช่เธอที่ตื่นก่อน แม่เดินออกจากห้อง พบต้นยืนอยู่หน้าเตา กำลังคนไข่ในกระทะ อย่างเก้เก้กังกัง แม่ ตื่นพอดีเลย วันนี้ผมทำข้าวให้แม่กินเอง แม่สมพรหัวเราะ เสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความสุข เธอนั่งลงที่โต๊ะ มองลูกชายจัดจานข้าวต้มอย่างตั้งใจ เมื่อต้นวางจานลงตรงหน้า แม่สมพรยกช้อนขึ้น ชิมคำแรกช้าๆ รสชาติไม่กลมกล่อมเท่าไหร่ ไข่ก็ไม่นิดหน่อย แต่เธอกินหมดทุกคำ ด้วยรอยยิ้มที่เต็มหัวใจ อร่อยที่สุดในโลกเลยลูก ต้นยิ้มกว้าง เหมือนเด็กชายตัวเล็กๆที่เคยยืนรอคำชมจากแม่ หลังอาหารเช้า ทั้งสองคนช่วยกันทำสวน รดน้ำต้นไม้ ถอนหญ้า แม่สมพรหันมองรอบบ้าน ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว มันไม่ใช่บ้านที่เต็มไปด้วยเงาแห่งความเกลียดชัง มันคือบ้านที่กำลังกลับมามีลมหายใจ ต้นหันมาถาม แม่ แม่อยากทำอะไรบ้างไหม ที่ไม่เคยได้ทำตอนที่ผ่านมา แม่สมพรนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเงยหน้าขึ้น ดวงตาเป็นประกายเล็กน้อย แม่อยากไปเที่ยวทะเลลูก แม่ไม่เคยเห็นทะเลเลยสักครั้งในชีวิต ต้นหัวเราะ จับมือแม่ไว้แน่น งั้นเราไปด้วยกันครับแม่ ผอมาจะพาแม่ไปดูทะเล ดูฟ้า ดูคลื่น และแม่จะได้เดินบนทรายด้วยเท้าเปล่า แม่สมพรยิ้มทั้งน้ำตา ในวัยที่หลายคนหมดหวัง เธอกลับได้พบแสงสว่างจากลูกชายอีกครั้ง เธอไม่ได้ชนะเพราะแก้แค้น แต่เธอชนะเพราะเลือกจะยืนหยัดและรักตัวเองในวันที่ไม่มีใครรัก ในหัวใจแม่สมพร ไม่มีความแค้นหลงเหลือ มีเพียงความหวังที่กำลังผลิบาน เหมือนดอกไม้ในฤดูที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้พบอีกเลย1 สัปดาห์ผ่านไป เช้าวันใหม่ที่ท้องฟ้าเปิดโล่ง แม่สมพรสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีฟ้าอ่อน ผ้าถุงลายดอกไม้ และหมวกใบเล็กที่ลูกชายซื้อให้ ต้นขับรถกระบะมือสอง มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ สองข้างทางเป็นทุ่งนา กับภูเขาลูกเตี้ยเตี้ยที่ทอดไกลสุดตา แม่สมพรนั่งข้างคนขับ เธอมองวิวเงียบๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนเด็กน้อยจะได้ไปทัศนศึกษา หลายชั่วโมงต่อมา เสียงคลื่นเริ่มดังขึ้น กลิ่นเค็มอ่อนๆของทะเลลอยมากับลม แม่สมพรเอนหน้าต่างลง ลมทะเลปะทะแก้ม เธอหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกเหมือนได้ล้างหัวใจทั้งดวง เมื่อถึงชายหาด ต้นพาแม่ลงจากรถ แม่สมพรถอดรองเท้า เหยียบพื้นทรายอย่างช้าๆ ทรายเย็นนุ่มใต้ฝ่าเท้า คลื่นซัดเข้ามาแตะปลายเท้าเธอ แม่สมพรหัวเราะเบาๆ แม่ไม่คิดเลยว่าทะเลจะมีชีวิตแบบนี้ ต้นเดินเคียงข้าง มองแม่อย่างเงียบๆ น้ำตากลอเบ้าโดยไม่รู้ตัว เขาเห็นหญิงชราที่ถูกกดทับด้วยความเงียบมาหลายปี กำลังยิ้ม กำลังเดิน กำลังหายใจอย่างเป็นอิสระ เขาไม่พูดอะไร แค่ก้มลงเก็บเปลือกหอย แล้วยื่นให้แม่ แม่สมพรรับไว้ ยกขึ้นแนบหน้า เสียงหัวเราะเธอดังก้องไปทั่วหาด ยามเย็น ทั้งสองคนนั่งมองพระอาทิตย์ตก แสงสีส้มสะท้อนผิวน้ำ คลื่นยังซัดเบาๆไม่หยุด แม่สมพรหันไปมองลูกชาย ขอบใจนะต้น ที่กลับมาในชีวิตแม่อีกครั้ง ต้นกุมมือแม่แน่น ขอบคุณแม่ ที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ แม้ไม่มีใครยืนข้างแม่เลยนานแค่ไหนก็ตาม ฟ้ากลายเป็นสีม่วงเข้ม คลื่นซัดซ้ำบนฝั่งทราย เหมือนโลกกำลังล้างเรื่องร้ายๆทิ้งไปทีละระลอก แม่สมพรหันกลับไปมองทะเล หัวใจเธอสงบ อิ่มเอม เพราะที่สุดแล้ว สิ่งที่สำคัญกว่าการแก้แค้น คือการไม่ยอมให้ใคร พรากศักดิ์ศรีและความเป็นคน ไปจากเธออีกแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตนี้ พระจันทร์เต็มดวงลอยขึ้นเหนือทะเล แสงสีเงินทอดลงบนผิวน้ำ แม่สมพรยืนเงียบๆริมฝั่ง ปล่อยให้สายลมพัดผ่านผ้าถุงและปลายผมสีขาวของเธอ ต้นยืนอยู่ข้างๆ เงียบ แต่มั่นคง เขายื่นกล้องโทรศัพท์ให้แม่ แม่ ถ่ายรูปไว้นะ จะได้จำได้ว่าวันนี้แม่ยิ้ม แม่สมพรยิ้มกว้าง ยิ้มจากหัวใจจริงๆ ไม่ใช่ยิ้มเพื่ออดทน ไม่ใช่ยิ้มเพื่อฝืน ภาพนั้น เธอกับลูกชาย ยืนเคียงกันริมทะเล แสงจันทร์สะท้อนในแววตาทั้งคู่ ถูกบันทึกไว้ ไม่ใช่แค่ในกล้อง แต่ในความทรงจำที่ไม่มีใครลบได้ วันต่อมา เมื่อพวกเขากลับถึงบ้าน แม่สมพรนำภาพถ่ายใส่กรอบ ตั้งไว้บนชั้นไม้ใกล้หน้าต่าง ข้างๆเป็นแจกันดอกมะลิ และกล่องไม้เก่าๆที่เธอเคยเก็บความทุกข์ไว้ ตอนนี้มันเต็มไปด้วยจดหมายขอบคุณจากเพื่อนบ้าน คำชมจากชาวบ้าน และการ์ดเล็กๆที่เด็กๆวาดให้ว่า คุณยายคือผู้หญิงที่กล้าหาญที่สุดในหมู่บ้าน แม่สมพรยืนมองภาพถ่ายนั้นทุกเช้า หัวใจเธอไม่หวั่นไหวอีกแล้ว บ้านหลังเดิม เสียงลมเดิม แต่หัวใจกลับเป็นหัวใจใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ในบั้นปลายของชีวิต เธอได้เรียนรู้ว่า ความเงียบไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ และการลุกขึ้นสู้ ไม่ได้แปลว่าต้องโกรธแค้น เธอแค่เลือกจะรักตัวเอง ในวันที่ไม่มีใครทำ และเธอก็ทำมันได้สำเร็จ เสียงลมหายใจของแม่สมพรในคืนสุดท้ายนั้น เบา ช้า และสงบ เธอหลับลงพร้อมรอยยิ้ม ในบ้านของเธอ บนเตียงของเธอ ในหัวใจที่อุ่นและอิ่มอย่างแท้จริง จบบริบูรณ์